ใช่แล้วก็เดินต่อขึ้นไปบนสะพาน
ตอนนี้ ถุงมือพร้อมหมวกพร้อมพร้อมทุกอย่าง พอลงไปครั้งแรก ที่อ่าว โคเปนเฮเกนโอ้โห ร้อนไม่ใช่ร้อนหนาว
ร้อน
อันนี้ เป็นเทพี เคฟิออน
อ่ะ
เคฟิออน
คือ
เคฟิออนนี่มี ตำนานอยู่
มีตำนาน
เกี่ยวกับการ
อ่า
สร้างเกาะ
อ้าว
เกาะซีแลนด์
อ้าวอ้าว
เนี่ย
ค่ะ
ของประเทศเดนมาร์กนี่นะ
ค่ะ
เพิ่นมีลูกเป็นวัวอยู่สี่ตัว
มีลูกเป็นคนก่อน
เหรอ
มีลูกเป็นคนก่อนเพิ่นค่อยเสกให้เป็นวัว
ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เสกเป็นวัวเลยเหรอ
อ่า ไม่เลย
เป็นคนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับอ่าเสกให้เป็นวัวเพื่อที่จะไปขุดเอา
เป็นคนก่อน อ่า
โอ้
ดินขึ้นมานะ
อ่าให้พี่เขาพูด
ลูกนี่เป็นคน
ครับจากท้องทะเลเนี่ยนะ
ด้วย
โอ
ใช
ครับ
่
้
คือให้เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับก็สัญญาไว้กับกษัตริย์กุสตาฟว่าถ้าเกิดว่าเอาแผ่นดินขึ้นมาได้เท่าไหร่เนี่ยจะยกแผ่นดินนั้นให้
อ่า นั่น
เทพีเกฟิออนก็เลยเสกให้ลูกชายเป็นวัวแล้วก็ไปคลาดเอาดินจากใต้ท้องทะเล
เป็นวัว อ่า
ผมรู้ว่าจู่ๆมาเสกลูกเป็นวัวไม่ใช่ไหม
ขึ้นมา ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
เป็นเรื่องเป็นราวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเรื่องเป็นราวที่
ค่ะ อ่า
สัญญาไว้กับกษัตริย์ว่า
โอ
ค่ะ
กษัตริย์ให้สัญ้ญาว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถเอาแผ่นดินเอาดินจากใต้ท้องทะเลขึ้นมาเนี่ย
อ่า
เอามาทำเป็นแผ่นดินได้จะยกให้
ค่ะ
โอ้ อันนี้ออกสื่อได้เนาะคุณแจ็คกี้ออกสื่อได้เนาะ
ได้ครับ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 
ค่ะไปไปเชิญเชิญเชิญคุณเดินหน้าพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เดิน
ได้ครับ
ได้ครับอ่ะเรามาต่อ
หน้าแล้ว เราจะไปดูวิว
ไปดูวิวข้างบนต่อ
ข้างบนคืออะไรคะ
เดี๋ยวข้างบนที่เราจะสามารถมองเห็นนะฮะเขาเรียกว่าค่ายทหารแล้วก็
ค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า บรรยากาศ อันนี้คือ ประเทศเดนมาร์กนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ เอฟ ซี แม่เพนนะคะ
นี่มาฟังอธิบายนิดหนึ่ง
อ้าวค่ะ อ่าโอเคค่ะ
จากผู้รู้
อ่าผู้รู้พูดให้ฟัง
แจ็คกี้
คุณแจ็คกี้นะคะ
นะครับ
เออ
พ่อใหญ่ไปยืนใกล้ๆคุณแจ็คกี้
เออก็คุณแจ็คกี้เป็นคน
นะครับ
อ่าบรรยาย
พูดให้ฟัง
ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มายืนอยู่ตรงบริเวณเขาเรียกว่า
อืม
ค่ะ
ป้อมซิตาเดลนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นค่ายทหารเดิม
อ่า
ซึ่งจะเป็นป้อมปราการเห็นไหมถ้าเรามองสังเกตดูจะเป็นเนินดินสูงขึ้นมา
อ่าค่ะ
ถ้าเรามองจากด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปดาวห้าแฉกเลยนะฮะเห็นไหมจะมีคูน้ำล้อมรอบแล้วจะเป็นแฉกแล้วค่ายทหารจะอยู่ข้างในเห็นไหมจะเป็นบ้านื
ข้างบน อ๋ อ ใช่ค่ะ อ ม
ที่เป็นหลังคาสีส้มๆเนี่ยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
คือเป็นส่วนที่ตั้งของค่ายทหาร
ค่ะ
แล้วติดกันด้านหลังตรงนี้จะเป็นโบสถ์อังกฤษนะครับเพราะว่าชาวอังกฤษเนี่ยได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในโคเปนเฮเกนแล้วก็ได้มาสร้างโบสถ์ที่นี่ด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อันนี้เคยเป็นเมืองขึ้นไหม
ไม่ เคย
ไม่เคยใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยงามมากค่ะพี่น้อง
ชาวก็คือมาอาศัยอยู่แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานมาค้าขาย
ค่ะ ฝั่งทางนั้นล่ะคะทะเลอะไรคะไปฝั่งนั้นนิดนึง
ด้านนี้จะเป็นอ่าวโคเปนเฮเกนนะครับซึ่งถ้าเราออกไปด้านนู้นจะเป็นทะเลทะเลบอลติกแล้ว
ไปไปใหญ่ไป ไป ค่ะ
นะครับ
อ้าวค่ะ
รัสเซียกำลัง
ไปใหญ่ไปทางนั้นสิ
นี่ครับนั่นโรงงานขยะ
โอ้นั่นต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่
เอ่อ
ค่ะ
น่าจะใช่ครับ
ค่ะ เอาพ่อใหญ่หันหน้ามาสิ
โอ้ย สามถึงสี่องศาเนาะ
เออบอกอุณหภูมิ เอฟ ซี เราหน่อย
สามถึงสี่องศา
ไม่ได้ลบนะคะวันนี้ไม่ติดลบขนาดอุ่นที่สุดที่เราจะมา
ไม่ได้ลบไม่ลบ อุ่นที่สุด
ค่ะ พี่น้องขนาดอุ่นที่สุดแล้วนะคะเนี่ยพ่อใหญ่เขียวหมดแล้ว
แต่ประเทศเดนมาร์กนี่แบบนี้เขาไม่ชอบนะ
ใช่ไหมคะ
เขาบอกเป็น low season ใช่ไหม
อ่า
เขาชอบ อากาศ
high season คือหน้าร้อนเหรอคะ
เขาชอบอะไรหมายช่วงท่องเที่ยว
แดด
high season เขาน่ะ เขาชอบอันนั้น
ชอบแสงแดด
เขาชอบอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาชอบอุ่นๆนะเขาเรียกอะไร
แสงแดดนะฤดูร้อน
แสงแดด
ฤดูร้อนเป็นฤดูท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับฤดูร้อนของ
เออ
นั่น
ทางแถบสแกนเนี่ยจะเป็นช่วงตั้งแต่
อ่า
เขาเขาไม่ชอบ
เดือนมิถุนากรกฎาสิงหา
หน้าหนาวใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเขาปีหนึ่งเนี่ยเขาอยู่กับหน้าหนาวเนี่ยเก้าเดือน
โอ
อ๋อ
เขาจะมีแสงแดดที่ได้เห็นชัดๆเนี่ยเพียง
้
สามเดือน
สามเดือนเท่านั้นก็คือมิถุนากรกฎาสิงหา
ค่ะ
ถ้าเห็นแดดนี่โดดใส่เลยใช่ไหม
ใช่ครับโหนอน่พูดง่ายว่าใส่อยู่สองชิ้นครับก็คือแว่นตากับหมวก
นั น ค่ะ โอ
แล้วที่ว่าอะไรนะที่
้
แสงพระอาทิตย์ไม่เคยตกอะไรเนี่ย
ใช่ครับก็คือพระอาทิตย์
ประเทศอะไรนะคะ
ประเทศไหน
เที่ยงคืนเนี่ยก็เนี่ยแถบสแกนทั้งหมดนะครับก็
โอ
อ๋อ
คือแถ้บไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์สวีเดนหรือว่าฟินแลนด์
ค่ะที่เราอยู่ที่เรามาเที่ยวสี่ประเทศเนี่ย
อ่าของของของเดนมาร์กนี่ยังไม่มีพระอาทิตย์เที่ยงคืน
อ่า อ่า
ต้องไปที่นอร์เวย์
ค่ะ
นะครับหรือว่าที่สวีเดนหรือฟินแลนด์ตรงนั้น
โอ้
เรา
เพราะ
อันนี้
จะได้เห็น
มันจะอยู่สูง
ไม่มี
ไหมคะวันนี้
ขึ้นไปอีก
ค่ะ
ครับผม
นะฮะใกล้ๆกับขั้วโลกเหนือแล้วตรงนั้น
อืม ค่ะ
ครับ
นะฮะจะเป็นดินแดนที่พระอาทิตย์จะไม่มีวันตกเพราะว่า
อืม
แกนของโลกมันจะเอียงใช่ไหมมันจะหันหัวเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอด
มาจับกล้องให้คุณแม่นิดนึงแม่เข้ากล้องกับคุณแม่
โอ
ทั้งวัน้
จับแล้วโยกไปตามนี้นะอันนี้โยกไปอ้าว
นะฮะ
แล้วกล้องนิดนึงสวยงาม
น่า ไม่เห็นไม่เห็นแม่เพนเลย
เมียเออ
เพราะตอนนี้ ใช้แม่เพนเป็นมือกล้องตลอดไง
โอ้ ย บรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้
สามถึงสี่องศาเซลเซียส
แข็ง แข็งมากจับดูสิแข็งไหม
ยัง ยังแข็ง
พ่อใหญ่แข็งไหมจับดูสิ
มือน่ะแข็ง แต่อย่างอื่นเรียบร้อย
เอฟ ซี พ่อใหญ่สัมฤทธิ์พ่อใหญ่หาไม่เจอแล้ว จับจับหาไม่เจอแล้ว
เวลา นี่ ปัญหาจะเข้าห้องน้ำน่ะ
จับหาไม่เจอ
ไม่รู้ว่าเจ้าโลกมันหายไปไหน มันกลายเป็นดักแด้ไปแล้ว
โอเคก่อนโอเคก่อนเราจะไปหาถ่ายที่สวยๆให้ดูค่ะค่ะ
โอเค โอ้ผู้สาวปั่นจักรยานไปเห็น